14 นาทีแล้ว
เท่าไหร่นะ
1 ชั่วโมง 14 นาที
โอเคละเนี่ยโอ้ย
อุ้ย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  โอ้ยเสียงมีเท่านี้ค่ะ
ใช่หรอใช่ตัวนั้นเปล่าวะ
ได้ไหมเธอ
อย่างบึ้มเลยเมื่อกี้
มาไหมมาไหม
ไอ้นี่หาเลยนะ
ตัวไหนที่มันขึ้นน้ำเมื่อกี้น่ะเหรอ
ไม่ใช่คนละตัว
มาปะ
มาอยู่ตัวนี้ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ว่าปลานิลเนี้ยอย่างเงี้ยนะ ปลานิลไซส์สวยอยู่ ไม่ยอมมาด้วย
ดื้อด้วย เอาแล้วเอาแล้ว
ก่อนกลับเราจะได้ trophy กันใช่ไหม